สวัสดีปีใหม่ ปีเก่าก็ผ่านไปแล้ว ของบ่ดีก็ให้นำปีเก่า ปีใหม่ก็ให้ดีขึ้นมาหาหยังก็ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคน ให้อยู่ดีมีแรง ให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง หาบ่พอสิได้ก็พากันให้ได้ อยู่ดีมีสุขสบายดีจั่งซั้นล่ะซุคน
สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนมีความสุข อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมั่งมีมีรวยรวยร่ำร่ำรวยรวยให้โชคให้ลาภให้อยู่ดีมีแรงแข็งแรง ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ
และชุดนี้เรามาสวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ ต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยคนหน้าตาดีทุกท่าน เข้าสู่ความมันกับ
เอ้
ดี เจ ออฟเจ้าเก่าครับผม
ย
อย่าไปอย่าไป
เนี่ย
นี่แหละครับเทศกาลที่รอกันมาหนึ่งปี ปีใหม่ที่มีการสังสรรค์เฮฮาครับ
<laughs>
ต้อนรับพี่น้องหนุ่มหล่อสาวสวยทั่วไทยนะฮะ กักตัวกันก็มันกันได้ครับผมยาบอย
เตอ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  ปิดให้นะ อ่ามาแล้วสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่นี้ขอให้พ่อกับแม่มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆเด้อ นี่ <laughs> มาเด้อบัดนี้มากินปีใหม่ต้องกันเด้อ